แม่หนูเล่นกี่ แม่หนูเล่นกี่คน
อ่ะ เดี๋ยวมาสวัสดีแฟนคลับก่อนค่ะ อันนี้เป็น อี พี แรกนะคะ จะพาชมทุ่งนาแล้วก็สวนที่เราปลูก ผักเลี้ยงปลาไว้นะคะ บริเวณที่สวน ของเรานะคะ น้องฟางตุ้ง
อะ
ใส่รองเท้าก่อนค่ะ
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรตาม
ฮะ
ป่ะพาชมสวนกันค่ะ ใส่รองเท้าค่ะ
เดี๋ยวค่ะ กำลังเล่นน้ำอยู่ค่ะ
มาค่ะ มาค่ะ เดินตามมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ปลูกข้าว ปลูกข้าว เป็น อี พี แรกของช่องน้องฟางตุ้งนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ไม่ใส่รองเท้าแม่
นี่ก็จะเป็น ปลูก ต้นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบที่ไปทำ น้ำสมุนไพรอะค่ะ นี่เป็นเตาถ่านค่ะ เตาถ่านนี่จะเป็น สำหรับเอาไว้ทำอาหารนะคะ ถ่านเราทำไว้ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูเตาถ่านกันนะคะ นี่ค่ะ ถ่านของเรา ตอนนี้เก็บไปแล้ว อืม น้องตุ้งจะพาไปดูอะไรคะวันนี้
จะพาไปดูส่วน
สวนคุณพ่อเนาะ เป็น อี พี แรกของของช่องเรานะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เราก็จะทำคลิปแบบ เป็นทุ่งนาทุ่งไร่อะค่ะ ใช้ชีวิตบ้านๆ
เฮ้ยหนูแน่หนูร้องที่คน
อันนี้จะเป็น ข้าวนะคะ ที่ ถอนกล้าแล้วก็เอามาดำ
เก้าอะไร
ข้าวค่ะ
อะ
เป็น
หนูเล่นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เล่นได้ปะ
อ่า อันนี้จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นทางเข้า ทางเข้า นาเรานะคะ นี่บริเวณรอบโดยรอบ ทางมันจะเฉอะแฉะหน่อยช่วงนี้ฝนมันตก
แม่ แม่ แม่แม่หนูด้วย
โอ้โห จะไปได้ไหมเนาะ อ่ามันจะรกๆหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นช่วงหน้าฝน ต้นมอน
แม่หนูลงน้ำตุ้ม แม่ยังไม่ลง่
ใช อันนี้จะเป็น ฟักทองนะคะที่เราปลูกไว้จะรกมาก ต้นฟักทอง ฟักทองนี่ ฟักทอง ดูนะคะดูคนดื้อนะคะ
เล่นน้ำคนดื้อ
อันนี้เป็นบริเวณที่เราพักอาศัยอยู่กันนะคะ บ้านๆเลย ก็จะปลูกผักปลูกอะไร มะนาวอันนี้เป็นต้นมะนาวปลูกมะนาวเยอะมากลูกดกมากค่ะ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบเดี๋ยวพาไปดู สระของเรานะคะสระบ่อน้ำที่เรา เลี้ยงปลากันนะตอนตอนนี้ปล่อยปลาไปแล้วนะคะปล่อยเยอะมาก
แต่ก็ปลากระเทียนนะแม่
ปลาอะไรบ้างคะ
ปลากระเทียน
ปลาดุก
ปลาดุ
นี่
มีปลากระเทียน
มันจะรกมาก
มันจะลุกมาก
เดินได้ไหมเนาะ นี่ผักกระเฉดเยอะมากเลยนะคะผักกระเฉดผักบุ้ง ไม่ต้องให้อาหารปลาเลย นี่ นี่จะเป็นบ่อปลานะคะ มีผักกระเฉดผักบุ้ง เฮ้ยฟางตุ้งอยู่ไหน มีต้นกล้วย ไปค่ะเดี๋ยวไปดูสวนผักของเรา
แม่ให้ค่ะ
มีหอยทากด้วยเหรอ
หนูจะไปค่ะ
ช่วย
แม่ แม่ดูหน่อยดิแม่
อ๋อ
เนี่ยกระดิ่งกดไลค์กด แม่ดูหน่อยก็เดินกระดิ่ง
ไหนหอย
เนี่ย
หอยอะไรเนี่ย
พิง แม่มาเล่นกัน แม่หนูเล่นน้ำด้วย
อืม อันนี้เป็นข้าวโพดหวาน เพิ่งปลูกไปค่ะ
แม่ดู
ตอนแรกตรงนี้ปลูกผักบุ้ง กวางตุ้ง เก็บไปหมดแล้ว
ขี้โคลนอ่ะเนี่ยแม่
สนุกไหมคะ
แค่นึงดูดิ โห ขี้โคลนนี่
ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ เป็น อี พี แรก เดี๋ยวจะพาชมสวนชมอะไรชีวิตประจำวันของเราในช่องนี้ทุกอย่างเลยค่ะ ปลูกผักทำกับข้าว เลี้ยงปลา อันนี้เพิ่งลงต้นหอมไปอะค่ะ ต้นหอม นี่เดี๋ยวพามาดูผักหวานป่านะคะ ผักหวานป่า ตอนนี้ตัดมันไปหมดละ แต่จะได้กินตลอดเลยนะคะ มันจะ ยอดขึ้นยอดออกยอดตลอดเลยนี่ดูใกล้ๆ อร่อยมาก ต้นมะละกอ ต้นมะพร้าว ก็จะมี ต้นไผ่ต้นหน่อไม้ หน่อไม้ก็ได้กินตลอดเลยค่ะ เอาไว้ทำกับข้าว มีเห็ดขึ้นด้วย ดูเห็ดนะคะ ไม่รู้เห็ดอะไรเหมือนกัน หน่อไม้เก็บไปจะหมดแล้ว แต่มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่ให้ดู หน่อไม้หวานนะคะ ไผ่หวาน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีพวกผักหวานป่าจะปลูกไว้เยอะมาก ช่วงนี้ฝนตก อากาศดีค่ะ ไม่ร้อนเลย อันนี้เป็นถั่วฝักยาวค่ะ เพิ่งปลูกเหมือนกัน ค่ะ นี่ก็หมดละ บริเวณสวนของเรานะคะ ที่อาศัยอยู่กันทุกวันนะคะ ช่วงโควิดก็พักอยู่ที่นี่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ นี่ มีทุกอย่าง
แม่หนูจะล้างตีนนะแม่
น้องฟางตุ้งมาปิดคลิปหน่อยค่ะ ปิดคลิปหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะก่อน ตกลงไปนะ
เอ๊ะแม่จับหน่อย
อ่า ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คอยติดตาม อี พี หน้านะคะ จะพาชมสวนทุกวัน
แม่เอาคน
ใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ ค่ะ
แม่เอาคนเอา
ไปก่อน บ๊ายบายก่อนค่ะ
แม่แม่
บ๊ายบายก่อน เดี๋ยว บ๊ายบายก่อน จุ๊บ ฝากติดตามด้วยนะคะ ยิ้มหวานก่อน ฝากติดตามด้วยค่ะ บอกเลย
อยากติดตามด้วยค่ะ